ฮัลโหลครับผมอ่ะโอเคครับผมสวัสดีทุกคนเข้าสู่ช่อง s ซ l ลิคริปโตนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตตัวของ Bitcoin นะครับว่าตอนเนี้ยลักษณะเนี่ยราคาเขาเนี่ยตรงเนี้ยจะขึ้นหรือลงนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะอัปเดตในเชิงของตัว Bitcoin และกันในเชิงของตัวเทคนิคนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาบอกในตัวของ elliott wave ด้วยนะว่าตอนเนี้ยบริบทอาการที่มองเนี่ยเราโอกาสเราอยู่ในคลื่นไหนเกิดได้มากกว่านะครับประมาณนี้ครับ โอเคครับอ่ะก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็คือเรียกได้ว่า Bitcoin นะครับตอนเนี้ยไอ้ผมจะแยกชุดให้เลยเนาะคือตรงเนี้ยตั้งแต่กรอบสีแดงลงมาเนี่ยคือตรงเนี้ยเราไม่ชัดเจนได้100%หรอกว่า ตัวของ Bitcoin เขาเนี่ยไปจบตรงแถวช่วงราคาตรงที่ 109,000 หรือว่า 106,000 ใช่ไหมแต่บริบทเท่าที่ผมลองดูอาการอ่ะ เหมือนโอกาสในการจบ 106,000 อ่ะมันมีสูงกว่านะครับนะดังนั้นคือผมมองว่าตรงเนี้ยโอกาสในการจบตัวของแถวช่วง 106,000 เนี่ยมันก็เป็นไปได้นะครับหรือประมาณช่วง 109,000 ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นตรงเนี้ยก็คือเราก็ไปดูเลยว่าตัวเนี้ยลักษณะตัวกราฟเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับก็คือ อย่างแรกนะครับในภาพใหญ่เนี่ยคือถ้าหากว่าผมดูเดี๋ยวผมเปิดในกราฟของกราฟวันดูนะครับกราฟวันดูนะเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ออกก่อนแล้วกันนะจะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยคือเดี๋ยวผมเปิด linear แล้วกันอ่ะนี่จะเห็นได้ชัดว่าตรงเนี้ยคือ Bitcoin เนี่ยที่เขามีการปรับตัวลงมาเนี่ยถ้าวัดตัวของดีกรีเนี่ยคือราคาเนี่ยมันลงมา 60.8 แล้วนะครับของที่มันขึ้นไปดังนั้นโอกาสในการที่มันจะเป็นชุดใหม่นะครับตรงเนี้ยคือโอกาสในการที่มันจะเป็นชุดใหม่ที่เป็นชุดใหม่ของการฟอร์มตัวขาลงเนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่าแล้วนะครับคือมันก็มองขึ้นได้ตรงที่มองเป็น4ไงนะครับหรือไม่ก็มองเป็น2แต่หลักๆคือผมมองว่าถ้ามันเป็น2อ่ะมันก็ขึ้นได้แต่ถ้าตรงนี้มันไม่ใช่2ล่ะแล้วมันเป็นเว็บ1ล่ะอะไรแบบเนี้ยหมายความว่าตรงนี้มันจะเป็นดีกรีของขาลงชุดใหญ่ไงนะครับดังนั้นคือถ้าที่เราลองดูอาการบริบทสัดส่วนและอะไรหลายอย่างเนี่ยคือตรงเนี้ยที่มันลงมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลงมาช้าใช่ไหมแล้วบวกกับค่อนข้างที่จะใช้เวลาที่นานแล้วก็สัดส่วนการแบบเห็นได้ชัดอ่ะมันมีค่อนข้างเยอะดังนั้นตรงนี้โอกาสในการเป็นดีกรีใหม่อ่ะที่มันใช้เวลานานฟอร์มตัวอย่างเงี้ยอ่ะมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่า เวลากราฟมันจะลงหรือมันจะขึ้นหนักอ่ะมันไม่ได้แบบมาแค่แท่งเดียวแล้วจบไงคือมันจะมีระยะเวลาที่มันต่างกันแล้วมันจะมีบริบทอะไรที่มันเห็นได้ชัดอยู่นะครับซึ่งตรงเนี้ยก็คือผมมองว่าโอกาสในการเป็นเทรนชุดใหม่เนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่าที่มันจะไม่ขึ้นเกินแถวช่วง 106,000 แล้วก็คือมันจะแบบปรับตัวลงมาอีกรอบนึงแล้วค่อยๆขึ้นหรือว่าแบบปรับตัวลงมาอีกชุดหนึ่งค่อยๆขึ้นอะไรเงี้ย คือมันมองแบบนี้มากกว่าแต่ถ้าอยู่มันมองขึ้นไปเลยเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างแปลกอยู่แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ตรงที่มันเป็นขึ้น X error ไง นะครับแต่ตรงเนี้ยก็คือ เดี๋ยวเข้าไปสรุปกันก็คือง่ายๆถ้ามันเป็นคลื่น X error อะไรแบบนี้จริงๆอ่ะหมายความว่าตรงเนี้ยราคามันจะวิ่งขึ้นทะลุตรงๆ คือไม่ต้องคิดอะไรเลยครับ ขึ้นตรงๆ ไม่ย่อไม่อะไรเลยครับ ไม่ได้แบบเนี่ยแบบไม่มันไม่ได้แบบขึ้นย่อขึ้นย่อแบบเนี้ยนะขึ้น X ก็ขึ้นอย่างเดียวแล้ว sideway แล้วขึ้นอย่างเดียวขึ้น sideway เนี่ยคือขึ้นอย่างเดียวนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ในเชิงของตัวคลื่น X แต่ถ้าไม่ใช่คลื่น X ก็คือหมายความว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีการ sideway และ sub wave อะไรแบบที่ค่อนข้างเยอะหรือไม่ก็มีการปรับตัวลงไปเลยอะไรแบบนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในตัวของ ให้เห็นได้ชัดว่าถ้าเอาไปเทียบกับตัวของเงินเยนครับ เงินเยนเนาะตรงเนี้ยก็คือตัวของเรียกได้ว่า JPY เนี่ยของตัวญี่ปุ่นเนี่ยคือเงินญี่ปุ่นมันอ่อนค่าใช่ไหมล่ะอ่ะแล้วบวกกับตรงเนี้ยคือเห็นได้ชัดว่าราคาเนี่ยในการที่มันเคลื่อนที่อ่ะมันโอกาสในการบวกบอร์นะมันเป็นคนละชุดแล้วนะครับถ้าอยากเห็นได้ชัดอีกก็คือไปเทียบกับตัวทองคำครับที่แข็งค่าขึ้นเนาะนี่ก็คือตรงเนี้ยไอชุดที่ทิ้งลงมาเห็นใช่ไหมคือ มันเห็นได้ชัดอะว่ามันคือคนละชุดกันเห็นใช่ไหมดังนั้นเลยคือในเชิงดอลลาร์เราอะอาจจะยังมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างเพราะว่าดอลลาร์มันแข็งค่ามันยังแบบไม่ได้อ่อนค่าอะไรแบบนี้ไงมันเลยทำให้ราคามันไม่ได้มีการลงมา overlap ถึงช่วงเก่านะครับแต่ว่าถ้าเราเทียบกับตัวสินทรัพย์อะไรหลายอย่างทั่วโลกเนี่ยคือมัน overlap ซะส่วนใหญ่แล้วนะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยผมเลยมองว่าการเป็นดีกรีชุดใหม่ของตัว Bitcoin ที่มันจะปรับตัวลงมาก่อนเนี่ยมันเป็นไปได้มากกว่านะครับในเชิงตัวของทางเทคนิคนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในตัวของคลื่นย่อยแล้วกันว่าคลื่นย่อยตอนเนี้ยเรามองเป็นแบบไหนนะครับ คลื่นย่อยเนี่ยคืออย่างแรกเนี่ย มันมีสองแบบมันมีสองแบบก็คือแบบแรกคือเรามองเป็นตัวของexpanding diagonal นะครับแบบนี้ลงมาเป็น 1 2 4 5 แบบนี้นะครับแล้วตรงเนี้ยที่ปรับอยู่มันคือชุด sideway นะครับชุด sideway ของอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย แล้วก็ตรงนี้อาจจะทำตัวของขึ้น A ก็ได้ ตรงนี้อาจจะเป็น A B C อย่างเงี้ยทำ B อยู่ตรงนี้ขึ้น D ก็ได้ อะไรแบบเนี้ยนะครับเนี่ยตรงนี้อาจจะทำ A แล้วตรงนี้ B sideway ซับเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ลง C นิดหน่อยแล้วก็ขึ้น C อะไรเงี้ยแล้วก็ลงก็ได้นะครับอะไรแบบเนี้ยแต่ถ้ามันเป็นลักษณะที่มันเป็น ถ้ามันลงเป็น diag แบบเนี้ยถ้ามันลงไป diag แบบนี้นะครับลงมาเนี่ยเป็น expanding นะครับเดี๋ยวผมตีกรอบให้มันสวยๆงามๆแล้วกันดูแบบ ดูไม่ค่อยโปรอะ <laughs> อ่ะนี่นะครับดูแบบวาดเส้นเขียๆเกินนี่นะครับตรงเนี้ยคือถ้ามันลงเป็น1 2 4 5ที่เป็น expanding นะครับแล้วตรงเนี้ยเป็น wave 1เนาะ wave 1หรือ A ครับเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนครับ1หรือ A เนาะตรงเนี้ยถ้าทำ wave 2หรือ B นะครับ อ่ะตรงเนี้ยคือในตัวของคลื่น ที่ขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ A เล็กอยู่นะครับตรงเนี้ยกำลังทำ B อยู่นะครับแล้วตรงเนี้ยกำลังทำ C อยู่นะครับแบบนี้ นะครับตรงเนี้ยในคลื่นของตัว sub wave ย่อยของ B อ่ะมันจะเห็นได้ชัดมันจะเป็นแบบนี้นะครับอาการจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็ตัวของคลื่น B เนี่ยมันจะลงมาจบแถวช่วงโซนแถวๆนี้แถวๆช่วงวัน 80,000 กว่าๆนะครับก็คือแถว 78.6 นะครับประมาณโซนตรงนี้นะครับนี่ประมาณช่วง 80,900 แถวโซนเนี้ยนะครับเป็นบริเวณโดยเฉลี่ยนะครับมันอาจจะดูคล้ายๆเหมือน Head and Shoulder อะไรเงี้ยแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นไปชุดหนึ่งแล้วก็อันชนะ high เงี้ยแล้วค่อยทิ้งลงอะไรแบบเนี้ย ในตามลักษณะที่มองนะครับแล้วถ้าว่าเทียบกับตัวสัดส่วนเวลาเนี่ย คือเนี่ยมันก็ประมาณแถวช่วงวันที่ 6 วันที่ 7 เมษาเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่มันจะเริ่มจบได้ละ ก็คือช่วงขา C มันจะเริ่มขึ้นมาละถ้าว่าทิศทางที่เราวิเคราะห์เนี่ยมันถูกต้องนะครับประมาณโซนนี้นะครับประมาณช่วงวันที่ 6 7 8 9 10 เมษาประมาณนั้นนะครับก็คือเดือนหน้าคือมันจะแบบมีการปรับตัวลงมาก่อนแล้วค่อยขึ้นอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าว่าไม่ก็หมายความว่าตรงนี้อาจจะเป็น B ก่อนไปก่อนก็ได้แล้วค่อย ปรับ C คือเราก็ไม่ได้ชัดเจนว่าเวลา B มันปรับได้เท่าไหร่แต่โดยเฉลี่ยขั้นต่ำที่มันควรจะทำมันคือประมาณช่วงแถววันที่ไม่เกินวันที่ 10 เมษาก็คือมันจะจบได้นะครับแต่ส่วนใหญ่คือถ้าว่าตรงเนี้ยมันเคลื่อนที่เร็วอะโอกาสในการเป็น B อะเป็นไปได้มากกว่าแต่ถ้าว่ามัน เอ้ยถ้ามันเคลื่อนที่เร็วอะโอกาสในการเป็น2อะมันเป็นไปได้มากกว่าแต่ถ้าว่า ตรงเนี้ยมันเคลื่อนที่ค่อนข้างจะช้าอะไรเงี้ย แล้วเวลามันเกินไปเยอะอะไรแบบเนี้ยหมายความว่าตรงเนี้ยโอกาสในการเป็น B อ่ะมันเยอะกว่านะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยอย่างที่บอกคือสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์นะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่คนจะต้องการซื้อหรือไม่ต้องการซื้อเนี่ยคือถ้ามันเป็น wave 2นะครับถ้าเป็น wave 2นะสินทรัพย์ทุกสินทรัพย์ถ้ามันต้องการจะวิ่งอ่ะมันจะไม่ค่อยขึ้นเยอะหรอกหรือว่าไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลงอ่ะถ้าเป็นขาลงอ่ะมันจะไม่ค่อยเด้งขึ้นเยอะแต่ถ้าว่ามันเป็นขาขึ้นอ่ะมันจะไม่ค่อยย่อเยอะนะครับซึ่งตรงเนี้ยถ้ามันจะ sideway อยู่แถวเดิมแล้วมันไม่ขึ้นกลับมาแถวช่วง100,000 ดอลลาร์เนี่ยก็ไม่แปลกนะครับคือผมเข้าใจแหละว่า Elliott Wave อ่ะคือเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยเนี่ยถ้าไม่หลุดจุดเริ่มต้นนะครับก็คือมันก็ยังเป็น wave 2ได้ใช่ไหมแต่ถ้าในเชิงบริบทอ่ะคือตัวอาการ wave 2คือถ้าสินทรัพย์มันจะวิ่งอ่ะยังไงคือแบบ ถ้า wave 3มันจะมาอะไรขนาดนั้นอ่ะยังไงคือในเชิงบริบทและเชิงอารมณ์ตลาดในเชิงของตัวซอฟผู้คนเนี่ยยังไงคือแรงซื้อมันจะไม่ค่อยมีอยู่แล้วนะครับมันแรงซื้ออาจจะไปอยู่ในเชิงขา C ก็ได้เงี้ยที่แบบเป็นขา C มากสุดแล้วก็ทิ้งลงอะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆผมมองแบบนั้นมากกว่านะครับในเชิงหลักความเป็นจริงด้วยนะครับดังนั้นคือ ก็เลยมองว่าตรงเนี้ยถ้าจะเป็นลักษณะที่เป็น A B C แบบเนี้ยก็เป็นได้นะครับ เป็นได้แล้วมองแบบนี้ A B C อย่างเงี้ยแล้วก็ทิ้งลงนะครับไม่ wave C ก็ wave 3นะครับ ซึ่งก็ต้องมารู้อีกทีว่าเป็น wave 4หรือ wave 3ถ้าเป็น wave 3อ่ะก็คือถ้าเป็น wave 3นะครับถ้าเป็น wave 3เนาะ wave 3เนี่ยในภาพใหญ่เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะครับ ก็คือ wave 3เนี่ยราคามันจะหลุดแถวช่วงตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเป็น wave 3เนาะคือเขาจะหลุดแถวช่วงราคาที่ 52,000มาเลยนะครับ wave 3ยังไงก็หลุดนะครับ ซึ่งมั่นใจว่าน่าจะลงมาแถวช่วงต้นทุนของตัวคนที่ซื้อ ETF ของ Bitcoin นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 38,000 ต่ำสุดถ้าเป็น wave 3นะเดี๋ยวผมลบไอ้นี้ก่อนนี่ถ้าเป็น wave 3อ่ะมันจะลงมาแถวช่วงนี้นะครับนี่มันจะลงมาแถวช่วงประมาณ 40,000 38,000 39,000เนี่ยแต่ถ้าเป็น wave C เนี่ยผมว่าแค่เนี้ยแค่สั้นๆเนี่ยไม่เยอะอะไรขนาดนั้น แต่มันก็เยอะในสำหรับผู้คนอ่ะก็ประมาณโซนแบบ50,000 60,000แล้วแถวเนี้ย แล้วก็คืออ่ะเดี๋ยวผมขีดเส้นให้มันเห็นชัดแล้วกัน แบ่งสีจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ เพราะว่าเผื่อบางคนเขาดู wave ไม่ออกเนาะสีเหลืองเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าเป็น wave 3ก็คือทิ้งลงมาเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น wave C ก็คือแบบเดี๋ยวทิ้งลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นไปอะไรแบบนี้นะครับ ในภาพใหญ่เนาะนี่ประมาณนี้นะครับนี่เนาะก็คือมันคือแถวช่วงราคาที่ประมาณโซนเนี่ยประมาณ 50,000 60,000ประเอ้ยไม่ถึง 50,000ประมาณ 60,000อ่ะผมว่า 60,000ก็ปิ่มๆละตรงนี้ถ้าเป็น wave C นะครับประมาณนี้นะเพราะว่ามันเป็นซิกแซกลงมามันจะขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราวัดเอาตัวของฟิโบนัชชีตรงเนี้ยน่าจะประมาณโซน 78.6 นะครับในเชิงลีเนี่ยแต่ถ้าไปดู log เนี่ยมันก็ตรงนะครับมันก็ตรงเนาะดังนั้นคือตรงเนี้ยประมาณโซน 60,000อ่ะเป็น target ขา C นะครับ target ขา C เนาะแต่ว่าถ้าแบบ wave 3เนี่ยก็คือต่ำกว่า 40,000ไม่ได้เห็นนะครับแล้วก็หลายคนอาจจะงงว่าแบบเฮ้ยผมรู้ได้ไงว่าต้นทุนต่ำสุดของตัว ETF มันคือตรงนี้ใช่ไหมก็คือมันมีนะครับ IBIT เนาะ IBIT นะครับนี่ก็คือต้นทุนต่ำสุดเนี่ยเขาอาจจะอยู่ที่ 21 เห็นใช่ไหมซึ่งเขาเทรดก็คือวันที่ 23 22 มกราคมปี 24 ใช่ไหมถ้าไปดู BITD นะครับมันมีหลายกองทุนเยอะมากนะครับนี่ก็เหมือนกันนะครับเห็นใช่ไหมนี่แล้วเราไปเทียบกราฟ bitcoin เห็นใช่ไหมเนี่ยนะครับจุดเนี่ยมันก็คือช่วงวันที่ 22 23 มกราคมก็คือตรงนี้นะครับดังนั้นคือต้นทุนต่ำสุดมันอยู่ตรงนั้น ดังนั้นคือถ้าใครที่เทรด ETF แล้วไม่ได้ขายเนี่ยแล้วเขาจะขาดทุนหมดก็หมายความว่าตรงเนี้ยคือจุดที่เป็นจุดต้นทุนก็อาจจะลงมาแล้วมันอาจจะมีนัยสำคัญก็ได้นะเพราะเป็นจุด low นะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยผมก็เลยมองว่าถ้าเป็น wave 3มันจะลงหนักนะครับแต่ถ้าไม่ใช่ wave 3เนี่ยก็อาจจะลงแค่ประมาณโซน 60,000 ปิมๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขึ้นต่อนะครับประมาณนี้ในภาพใหญ่ซึ่งลักษณะตรงเนี้ยคือดีกรีมันฟอร์มมาแล้วคือมันเป็นดีกรีของชุดใหญ่ไงโอกาสในการเป็นดีกรีของชุดใหญ่อะมันเป็นไปได้มากกว่าชุดเล็กนะครับที่มองไว้เพราะด้วยความที่ขนาด แล้วก็เรื่องของเวลาแล้วก็เรื่องของสัดส่วนที่มันดูแบบ มันค่อนข้างที่จะบ่งชี้แล้วว่าโอกาสไปในทางทิศลงน่ะมันเป็นไปได้มากกว่าและบวกกับทฤษฎีตัวของ Dow Theory อ่ะมันได้ด้วยตรงที่ราคามันเริ่มหลุด low ไงแล้วมันไม่ทำ high ไงอะไรแบบเนี้ยนะครับดังนั้นคือตรงเนี้ยมันเป็นสัญญาณหนึ่งที่เริ่มบ่งบอกแล้วว่าเออเนี่ยถ้ามันต้องการจะลงเนี่ยแถวเนี้ยมันจะเริ่มลงได้นะครับแต่ถ้าว่ามัน จะว่าไงอะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปพูดในเชิงขาขึ้นแล้วกันเพราะว่าเอาตรงเผื่อแบบใครหลายคนอาจจะแบบเอ้ยทำไมเชียร์แต่ลงทำไมเชียร์แต่ลงใช่ไหมมาดูช่องผมก็เชียร์แต่ลงอะไรเงี้ยเออผมเข้าใจก็คือถ้าหากว่ามันเป็นในเชิงของขาขึ้นเนี่ยคือคุณไม่ต้องคิดอะไรมากเลยนะครับราคาเขาเนี่ยจะขึ้นแล้วก็แบบจะอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ขึ้นแล้วก็แบบขึ้นอย่างเดียวอ่ะคือขึ้นแบบไม่ย่อแล้วมันจะใช้เวลาที่มันค่อนข้างจะเร็ว นะครับประมาณนี้เลยซึ่งถ้าเป็นแบบเนี้ย ถามว่ามันวิเคราะห์ได้ไหมเอาตรงๆมันก็วิเคราะห์ได้นะครับมันก็วิเคราะห์ได้แต่ว่าในเชิงหลักความเป็นจริงอ่ะมันโอกาสเกิดได้มันค่อนข้างจะยากถ้ามันไม่ได้มีอะไรมา support โดยตรงหนักๆจริงๆอ่ะนะครับดังนั้นคือเราพูดในเชิงปฏิบัติว่าเออเนี่ยโอกาสในการเกิดอ่ะมันค่อนข้างจะยากนะครับถ้ามันไม่ได้มีข่าวไฮว่าแบบเหมือนแบบ รัฐบาลอเมริกาซื้อ bitcoin เพิ่มแบบประมาณแบบ100,000 bitcoin 200,000 bitcoin หรือ1 ล้าน bitcoin เพื่อเป็นแบบทุนสำรอง reserve อ่ะแต่ถ้าเขาแบบไม่ซื้อแต่เขาเอา bitcoin ที่เขายึดได้จากแบบ อะไรแบบเนี้ยจากคนที่กระทำความผิดอ่ะเป็นทุนสำรอง reserve อ่ะ เขาก็ไม่ต้องซื้อไง bitcoin มันก็อยู่ที่เดิมความคาดหวังก็ลดลงก็หมายความว่ามันจะร่วงไงนะครับดังนั้นคือไม่ต้องคิดอะไรเยอะคิดแค่ว่าแบบเหมือนถ้าเขาอ่ะจะเป็นคลื่น X เนี่ยนี่บอกคลื่น error คือมันจะขึ้นอย่างเดียวนะมันจะเป็นคลื่นพักเพราะลักษณะคือการขึ้นอย่างเดียวมันหมายความว่าตรงเนี้ยมันคือคลื่น A ต่อไปในภาพใหญ่ซึ่งลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เนาะ เนี่ยแต่ว่าเอาตรงในเชิงขาขึ้นมันวิเคราะห์ง่ายนะครับนี่ คือภาพใหญ่อ่ะมันสามารถตี parallel channel แบบนี้ได้นะครับ เห็นไหมมันตี parallel channel ได้นะครับแล้วตรงเนี้ยคือเขาอ่ะจะเป็นลักษณะที่เขาอ่ะเป็นการขึ้นที่เป็นตรงเนี้ยเป็นตัวของ W นะครับ X Y X Z หลายคนอาจจะงงอยู่ว่ามันคืออะไร W X Y X Z ใช่ไหมเรียน Elliott Wave มาไม่รู้ใช่ไหมคือ I W X Y X Z นะ I W อ่ะมันคือการนับรวบของตัว A B C ไง X ก็คือ X เหมือนเดิมนะครับ Y ก็คือ A B C นะครับอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครสงสัยอีกว่ามันคืออะไรนะครับแล้วก็ Z เนี่ยมันก็คือมันจะเป็นเนี่ยมันก็เป็น A B C แบบนี้ได้หรือไม่ก็เป็นตัวของ triangle อะไรเงี้ยซึ่งลักษณะไม่ว่าจะเป็น flat เป็น zigzag เป็น triangle น่ะคือคลื่น A อ่ะมันจะมีความเร็วที่มันขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วมันจะมีขนาดดีกรีที่มันค่อนข้างจะสูงดังนั้นก็เหมือนที่ผมบอกง่ายๆเลยคือมันสามารถอธิบายในเชิงทฤษฎีได้แต่ในหลักความเป็นจริงอ่ะโอกาสในการเกิดมันค่อนข้างที่จะยากดังนั้นคือถ้ามันเป็นคลื่น X น่ะมันควรจบได้แล้วนะครับแล้วตรงเนี้ยมันจะขึ้นแบบไม่ย่อขึ้นไปเลยนะครับดังนั้นก็ ถ้าใครที่เชียร์ในเชิงขาขึ้นเนี่ยก็ลุ้นในเชิงนี้นะครับคุณก็จะได้เข้าใจว่าอ๋อเนี่ยถ้าว่าคุณจะไปเล่นในเชิงขาลงก็จะรู้ว่าแบบเนี่ยโอกาสในการแบบ risk RR เนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยวาง RR เลยง่ายนะครับการดูคลิปผมมันจะทำให้แบบท่านสามารถวิเคราะห์อะไรได้ง่ายขึ้น สามารถแบบ guideline ทิศทางอะไรได้ง่ายขึ้น ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนแบบเอ้ยมันขึ้นนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าแบบเนี่ยมันจะลงอะไรเงี้ยคืออธิบายไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า ผมบอกในเชิงบริบทและตัวอาการว่าเนี่ยถ้ามันจะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นแบบลักษณะแบบนี้เลยขึ้นไม่ย่ออะไรแบบนี้นะครับคือมันจะเห็นได้ชัดแล้วมันจะมีบริบทมันจะมีอะไรมา support ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับดังนั้นก็อันเนี้ยก็คือก็จะเป็นข้อมูล อิเลียตเวฟ ที่ผมวิเคราะห์ Bitcoin ประจำวันนี้นะครับโอเคเนาะคลิปนี้ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากให้วิเคราะห์เหรียญอะไรนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกผ่านช่อง YouTube บริคริปโตมาได้นะครับแล้วเสร็จแล้วก็หลังจากสมัครเนี่ยก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปไหนเลยก็ได้นะเพราะว่าแอดมินอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าคุณจะไปเม้นคลิปเก่าหรือว่าคลิปใหม่คือแอดอ่านหมดนะครับแล้วแอดเป็นคนควบคุมอะไรเองนะครับแล้วก็ส่วนเรื่องบอทเรื่องอะไรคือแอดก็จัดการอะไรให้มันเกลี้ยงจะได้แบบไม่มีคอมเมนต์ที่มันน่ารำคาญมารบกวนท่านผู้ชมนะครับก็ท่านใดที่อยากให้วิเคราะห์เหรียญอะไรก็สมัครสมาชิกเข้ามานะครับลองอ่านกดลองอ่านอะไรดูได้เนาะแต่ว่าถ้าสมัครสมาชิกก็ขอได้นะครับแล้วแอดก็จะมาวิเคราะห์ลงให้ในคลิปประจำวันนะครับขอเป็นเหรียญนะไม่เอาหุ้นนะถ้าเป็นหุ้นแบบที่เป็นหุ้นรายตัวเนี่ยคือผมยังไม่มีใบประกอบเขาเรียกว่าวิชาชีพนะในเชิงวิเคราะห์ถ้าวิเคราะห์ในเชิงสาธารณะเนี่ยไม่มั่นใจว่าผิดกฎหมายหรือเปล่าแต่ถ้าวิเคราะห์แบบในเชิงแบบเป็นเขาเรียกว่าสินทรัพย์ที่มันยังไม่มีแบบอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มีความเป็นเจ้าของอ่ะคือวิเคราะห์ได้นะครับไม่ผิดเนาะโอเคเนาะคลิปนี้แค่นี้กันทุกคนก็สวัสดีครับ